ขอท้าดวลนะคะ เข้าไปแช่น้ำในอ่าง
เปิดกดเวลา
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่องเจียเจียไม่ใช่เราอยู่ในช่อง jasmio channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเจียจะให้มอสกับทีมงานของเจียเนี่ยเล่นเกมนะคะทุกคน เกมนี้ไม่ใช่เกมอะไรที่ไหนนะคะ ก็คือเกม แทนแทนแทนอยากรู้ใช่ไหมล่ะ อยากรู้ต้องดูใต้คอมเมนต์ค่ะ เกมนะคะทุกคนก็จะมีอยู่ว่าใครแช่น้ำได้นานที่สุดนะคะ ทุกคนก็รับเงินรางวัลไปเลย 200,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปท้ามอสกับทีมงานกันค่ะว่าเราจะลงมาแช่น้ำโดยชิงเงิน 200,000 บาทไปค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในช่องรัตมีโอแครนแนลนะครับทุกคนครับวันนี้
จัดมีโอ Channel นะคะ วันนี้
นะไม่ใช่วันไหน วันนี้นะไม่ใช่วันไหนวันนี้นะไม่ใช่วัน
ไหน เราใช่วัน เจียจะขอท้ามอสกับทีมงานทุกท่านทุกคนกันด้วยนะคะ
ไอ้ยังไงอะ
ขอท้าดวลนะคะ มอสกับทีมงานทุกคนเนี่ยเข้าไปแช่น้ำในอ่างน้ำ
ถ้าพร้อมแล้วเรามีของรางวัลอะไรให้ไหม
มี4ตัว
ยังไง
วันนี้นะคะใครแช่ได้นานที่สุดนะคะ ทุกท่านก็รับไปเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เงินรางวัลจำนวน 1,000 บาท
เฮ้ย
แล้วหยิบมาทำไมเป็นปึกอะ
เราจะมอบเงินรางวัลให้ท่านนะคะ ทุกคน 200,000 บาทค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ไปชมคลิปของเรากันเลยค่ะ ไปค่ะ
ผมอยากจะบอกทุกคนว่าความจริงเนี่ยน้ำแข็งของเราเนี่ยมันเยอะมากเลยนะทุกคนถ้าพร้อมแล้วคนแรกเราจะมาเริ่มโอวากันมาตากล้องมา
เล่นได้ไงไม่ได้ถ่ายอย่างเดียว
มา
ถ่ายอย่างเดียว
นี่ยูฮูผมจะให้โอวาออกกันนะครับทุกคนครับโอวา ออก
คนแรก
ไอ้เหี้ย คนแรกวาออก
โอวาออก
เฮ้ยพี่ตาลคนที่สอง
ให้ตาคนสองไง
ออก
ป่ายิงฉุบดีกว่า เป่ายิง
อย่ายิงจุบจุบ คนที่สาม
คนสาม
ยิง
จุ๊บ
ห้า
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการแข่งขันกันนะครับผมพอแล้วไป โอเคครับคนแรกของเรานะครับผมก็คือพี่ลูกเกดนะครับเราจะให้พี่ลูกเกดเนี่ยมาเริ่ม
รบกวนแก้ขา
โอเค
พี่ดาดฟ้า
พี่ด่านฟ้า
ดาดฟ้าก็ยังดี
ก็คือ เรื่องมันมีอยู่ว่า ถ้าพร้อมแล้วพี่นัทลูกเกดลงมาได้เลยครับไป ไม่หนาวไหมไม่หนาวไม่หนาวเหรอ
เฮ้ยหนาวหนาวจริงหนาวจริงเอาขึ้นมาแค่หัว
ยังไม่ได้ ใช่ครับเอาขึ้นมาแค่หัวครับผม
ตอนแรกคิดว่าไม่หนาว
อุ้ยอุ้ย
ไม่เหลือให้คนอื่นเล่นเลยยังไงระวังมันบาดระวังมันบาด
จะหนีไหม
ผมรักโนโลครับ
คุณจะหนีไหม
ผมรักโนโลครับ
คุณจะหนีไหม
คนจะดีไหม
ผมรักโนโลครับ
ดีมากไอ้หนุ่ม
พอละมั้ง
ไหวไม่ไหว100,000เลยด้วยพี่ได้กี่นาทีแล้ว1 นาที 46ตอนนี้1 นาที 46อุ้ยนานเหมือนกันนะคนเนี้ย
โอ้นี่กะไม่ให้เกิดเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยคนนี้นานถ้าได้เงิน100,000 บาทไม่ซื้อลูกเกดตายเลยแล้วเนี่ย เดี๋ยวแช่ไปก่อนแช่ไปก่อน มันเย็นจริงนะทุกคนใครบอกว่าไม่เย็นบี้โม้เปล่าโม้เปล่าเย็นจริงไม่เชื่อดู อู้นี่ขนลุกเลยขนลุกเลย
ไม่ให้คนดูดูเหรอ จะได้รู้
เนี่ยมันจะแบบไอ้นี่เลยนะจริงนะคือแบบมันหนาวจริงเลยนะ
เดี๋ยว
เอาพอยังพอยังพอยัง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอเคครับพี่นัททำในเวลาไปทั้งหมด3 นาทีจุด3 วินาทีนะทุกคนนะพี่นัทมาถือตังค์เลย
อันนี้คือได้แล้วเหรอหรือไง
ได้แล้วก็ถือไว้ก่อนเลย
ว้าว
ก็คือทำได้เยอะไง
ใช่
อ๋ออันนี้คือคนแรก
ถ้ามีคนทำได้มากกว่าเขาก็มาแย่ง
ก็ต้องส่งตังค์ให้
ใช่
ใช่ เราต้องรักษาตังค์ตรงนี้ไว้ให้ได้นะ
อ๋อ
พี่ตาลลุย
โอ้ยไม่ลงได้ไหมยอมแพ้ไปเลยได้ปะ
ไหวแค่ไหนก็พอจริงๆลงแล้วขึ้นมาเลยก็ได้นะ
ลง ไป ไม่จับ ถ้าเอาแล้วลงกดเวลา ยังไม่กดแล้วไปเร็วเร็ว
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว ขอเสียสะอีสะเอียนหน่อยอ๋ออ๋อ
คุณจะโดนแบนก็วันนี้แหละครับ
ไม่ไหวก็ขึ้นมา
เพราะว่าพี่นัทก็จะได้ตังค์
ใช่ขึ้นมาเลยก็ได้ตอนเนี้ย
อ่ะเราต้องถูก่อนเพิ่มความฟินเพิ่มความฟินอ่ะ
โอ้ย
จานไอ้ถูกไอ้น้ำแข็งถูกไอ้โอ้
จัน เอาน้ำแข็งดูหลังให้ฉันด้วย
โอ้
แช่ไหมแช่ไหม
คุณตาต้องลงให้มิดคอดิครับ
มิดคอครับมิดคอครับ
เหลือแค่คอขึ้นมาอย่างเดียว
สักพักร่างกายก็จะปรับอุณหภูมิเข้ากับ
มันก็จะอยู่ได้นาน
อุ้ยตีนเริ่ม
อ่าใช่มันจะเป็นอย่างนั้น
ตีนเริ่มซาแล้วอ่ะอุ้ยตีนชา
ตอนนี้เวลาอะไรนะพี่
ขาขวากาแฟ
อ่าเราไม่เล่นเลย
1 นาที 10 วิค่ะ13 วิแล้วค่ะ
โอ้โห
ไหวไหมไหว
ตาหนาปะ
โคตรเย็นอ่ะ
ไอ้ยังมันยังลงไม่เหลือคอเลย
เอาคอดิเหลือแค่คอสิ
ไม่เหลือคอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรตุ๊บตับ อ๋อน้ำแข็งกระจอกมาก
อ่ะ ตกใจ
พี่นัทกี่นาทีนะ
3 นาทีจะ2 นาทีแล้วจะ2 นาทีแล้ว
พี่นัท 3.3 ใช่ไหม
ใช่
คอยดู
ทำไมเสียงมันจะสั่นๆ
หนูเป็นจินตลา
เฮ้ยห้ามลุกขึ้นนะลุกขึ้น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 
เอาลุกขึ้น เหลือแค่คออย่างเดียว
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
โอ้โหโอ้
เฮ้ยอีกแค่นาทีเดียวแซงพี่นัทแล้วเฮ้ยนานกว่าแล้วนานกว่านานกว่าขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม
เฮ้ยพอแล้วมั้งขึ้นมาได้แล้ว
จะ4 นาทีแล้วจะ4 นาทีแล้ว4 นาที
4 นาที
4 นาที ขึ้น
เฮ้ย
ยังไง
ขึ้นมาเรียกนะ
4 นาที
2
2 วินาทีนะครับผม
โอเคค่ะทุกคนตานะคะ ก็ได้ทำเวลาไปที่4 นาที 12 วิค่ะโอ้โห
กี่นาทีแล้วนะ
12 วิ
เดี๋ยวดูเขา
อันนี้ตาตัวแล้วเหรอ
ใช่คนต่อไปนี่คือเขาบอกเลยว่าไม่น้อยหน้า
กี่นาทีบ้างอะ
ผมขอสัก1 ชั่วโมง นี่คือ
แค่ขา
แค่ขาลงไปปุ๊บนี่ชาเลยนะอีกข้างนึงนี่ลงไป
เฮ้ยโอ้โหน้ำเย็นเลยเนี่ยตอนเนี้ย
โหกาแฟเลยอะ เมื่อกี้ของเขาไม่มีน้ำแข็งแต่ของผมมันมีน้ำแข็งเพิ่มขึ้นมาและเรากำลังสั่งน้ำแข็งมาเพิ่มอีกประมาณ
10 ก้อนค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
1 2 3ไป
ไม่ต้องบอกก่อนว่าปกติผมแม่งไม่เป็นคนไม่ชอบอาบน้ำเย็น คนไม่ชอบอาบน้ำเย็นเลยที่สุดในชีวิต
เอาแล้ว
ต่อให้เย็นแค่ไหนต่อให้ร้อนแค่ไหนผมก็อาบน้ำอุ่น
รีบลงรีบลง
นับ1 ถึง 10ดีกว่าไม่ลงตัดสิทธิ์2
เหลือแค่
เหลือแค่
หนาวหนาวจริง
หนาว น้ำแข็งลงไป
ที่เราอยู่หลัง
คนไปหนึ่งไปหนึ่งเยี่ยวแตกเยี่ยวแตกเยี่ยวแตก
เราฉี่ตอนไหน เราไม่รู้ตัว
โอ้ย
รอบนี้กูลงไปกูขึ้นมากูขี้เลยนะ
เอา1 2
แขนลงด้วยครับแขนลง
คอ
เหลือแค่คอเหลือแค่คอ
นั่นแหละ
โอ้ไม่ไหว ผมขอสัก1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง
มอสนะคะทุกคนได้ทั้งหมด9วิค่ะเงินรางวัลนะคะยังเป็นของตาลอยู่ค่ะทุกคน
หนาวมันใส่น้ำแข็งเพิ่มเหลือโคตรหนาว คนต่อไปพี่หานลงองอาจในวิถีแบกศักดิ์ศรีครับคอเดินสุดสายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนดกระจายได้ไม่จ่ายได้สาขา ถ้าพร้อมแล้วพี่หาน
ไปค่ะ
ไปหนึ่งต้องแบบค่อยๆก่อน
ค่อยๆ
ปรับอุณหภูมิปรับอุณหภูมิ
แขนหน้า
อันนี้
มันจะหนาวอะไรวะคนเราเนี่ย
มาเร็ว
acting โวยวายหนาวโอ้
แฟลชแบ็กกลับไปดูครับ
เนี่ยพอมันอยู่ข้างล่างมันเริ่มแบบไม่หนาวแล้วไง
งั้นเดี๋ยวจะลองไปอีกรอบได้ไหม
ไม่หนาวแล้ว
พี่แตกแน่ลองเนี่ยเลย
สุดยอดไปพี่หานพี่หาน ยังอยู่วะเนี่ยไอ้เหี้ยเลย
โยโยโย
อุ้ยลิปตีนยังซีดขนาดนี้
ซีดเลยครับลิปตีน
ดูดิ นี่คือนี่กล้องซูมเข้าเล็บตีนเขาหน่อยครับโจเล็บตีนขึ้นมาหน่อยโจเล็บตีนนะซูมเข้าไอ้เหี้ยเล็บตีน
อีกนิดเดียวพี่จะได้เงิน200,000 ออก
4 นาทีจะ5 นาทีแล้ว4 นาที 20แล้ว5 นาทีเลย5 นาทีเลย
ตาย
ไอ้จะ5 นาทีแล้วเราจะเป็นแชมป์ตลอดกาลเราจะเป็นแชมป์ตลอดกาลคือนะ เดี๋ยว ตอนนี้พี่หาทำเวลาไปได้เท่าไหร่ตัว
5 นาทีนะคะ11 วิค่ะ
โอ้ ตอนนี้เป็นผู้ถือเงินรางวัล200,000 บาทแล้วผม คนต่อไปพร้อมแล้วมา
ไปค่ะ
ลงถ้าพร้อมแล้วจับเวลา
เดี๋ยวพี่ขวัญ
เฮ้ยตบทำไมเนี่ย
กี่นาทีแล้ว25 วิอยู่เลย25 วิ เฮ้ยจะลงไปเลยเหรอ
ล้างที
อ๋อ
เฮ้ยล้างอะไรตอนกูลงแล้ว
นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเวลาผ่านไป1 นาที 29 วิแล้วค่ะ ไม่ต้องรู้สถิติให้ได้นะ5 นาที
สู้ๆครับพี่ไม้ สู้ๆจะแบบทำให้พี่แบบว่าไปถึงฝั่งฝันที่ต้องทำให้ได้
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยมาทำพี่ตอนนี้ มากูก็ตายดิ
ตอนนี้เราน้ำแข็งเรามาถึงแล้วนะครับเราจะเอาน้ำแข็งลงไปอีกครับทุกคนครับ2 นาทีเราค่อยขึ้นมาล้างหน้าก่อนล้างหน้าก่อน ตอนนี้กี่นาทีแล้วครับ
5 นาที 22 วินะคะทุกคน
ปล่อย ไป
พี่คิดว่าการที่เราจะชิงแย่งเงิน200,000กันเนี่ยแล้วมีหลายๆคนเนี่ยพี่รู้สึกว่าเกมมันง่ายไปขอลิฟต์ก่อนนะคะ
ไม่หรอก
พี่
พี่แช่ไป
น้ำแข็งลงเลยค่ะ
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ลงค่ะปิดก่อน
โอ้โห โอ้ย
มาทุกคนรอบนี้นะคะเราต้องตั้งกล้องนะคะเราจะมาแข่งกันรวมชิงเงินรางวัล200,000 บาทนี่ค่ะ
ก็คือใครแช่ได้นานสุดก็รับไปแต่ถ้าใครออกก่อนคนนั้นก็แพ้ไปเลย
ใช่ ใช่ปรับแพ้ปรับฟาวไปเลยถ้าสมมติว่าเข้าไปแช่แล้วฉี่ในน้ำอย่างนี้ไม่เอาแล้วนะ
เฮ้ยโอ้
ตัวให้วางแขนแน่
จริงรางวัล200,000พ่อ
เห็นแค่
โอ้ยตัดผมมารอแต่รอ
ชอบการใส่ผม
รอตัวพ่อ
ก็ตัวหลอกกว่า
เอา
โอ้ย200,000ก่อน
นี่นะคะก็เป็นรอบชิงเงินรางวัล200,000นะคะทุกคน
คือต้องลงไปพร้อมกันหมดเลย
พร้อมกันหมดเลย
ใครขึ้นมาก่อนเป็นที่เป็นคนแพ้นะต้องกินน้ำเปล่าผสมกะปิถ้าแบบเราลงไปแช่เยอะนะมันจะทำให้เราช็อกได้นะทุกคนครับ
ทั้งตัวนะทุกคนจะทำให้ช็อก
ใช่
ปากซีด
ได้นะคะ
ปากไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม
1 2 พร้อมไป
2 3 ไป
ลงไปค่ะใครไม่ไหวออกเลยค่ะ
แช่
กินก็ได้กะปิอ่ะ
มันคมไอ้เหี้ย
อุ้ยคนย้อนแดงก็ได้
มือชา
โอ้
เหี้ยอะไรเนี่ย
ต้องถือค่ะ
เพื่อ จะฆ่ากันเหรอ
ต้องถือค่ะไว้
อ่ะโอเค โอ้โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ย
ถ้าอยู่เฉยๆเงี้ยมันจะค่อยๆละ
แต่ถ้าขยับ เฮ้ย
เริ่มไหมเริ่มไหม
เฮ้ย ไม่เป็นไร
คือผมแพ้แล้ว
ไหนอะ
น้ำแข็งนี่คือผมแพ้แล้วใช่ไหม
โอ้ย
เจ๊กำลัง
1 hour later.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะไม่มีใครยอมใครค่ะชิงเงินรางวัล200,000 บาทนะคะ
ไม่ตายเพราะน้ำแล้วตายเพราะควัน
กูไม่รู้ว่าควันหนาวหรือควันอย่างนี้
เฮ้ยออกมาแบบเท่ๆลุกขึ้นแบบเท่ๆแบบเท่ๆเอ็มวีไทยไม่อยู่ เฮ้ยแต่เขาไม่ยอมกันสองคนผมกลัวว่ามันจะเก่งว่าจะเกิดอันตรายกับเขาทั้งสองคนนะครับถ้าในเมื่อเขาแข่งขันกันเก่งขนาดนี้นะครับเขาเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ไม่ยอมแพ้อะไรทั้งสิ้นเอากะปิมาทำทดลอง กะปิ
เดี๋ยวโอ้ย
อันนี้คือน้ำกะปิจริงๆคือมันเป็นกะปิจริงๆเลย
อย่าไปโดน กลัวหลง โอ้โห
ไอ้จะอ้วก
เฮ้ย ดึงกางเกงหน่อยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มดึงกางเกงไอ้หนุ่ม อุ้ยไม่เอาไม่เอามันล้างยากมันติด
ลงมาดิลงมาป้าเองดิ
ไม่ยอมมา
โอเคผมยาวดีกว่า
ให้อภัยเราพี่
เอาให้ตายเลยค่ะ ลองดูเวลาดิเมื่อกี้ลบไป
เฮียครึ่งชั่วโมงก็ตัว
โอ้
เกือบครึ่งชั่วโมง
โอ้
21 นาทีนะคะทุกคนแล้วก็55 วิค่ะ
แล้ววันนี้นะครับผู้โชคดีครับก็รับไปเลยคนละ100,000 บาท
โรงพยาบาลใกล้สุดอยู่ไหนครับเนี่ยผมได้ใช้หมดเนี่ย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่องจันทร์ channel ถึง2 ล้าน subscriber ด้วยนะครับทุกคนถ้าอยากให้พวกเราทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะทุกคนครับบ๊ายบาย
จุดที่กูยืนไม่มีวันรู้มึงอย่าปากดีไม่ได้คำพูดฝากอยู่ไอ้พวกต่อและเฮียอะไรไม่รู้กูของจริงกูไม่ค่อยพูดจุดที่กูยืนไม่มีวันรู้มึงอย่าปากดีไม่ได้คำพูดฝากอยู่ไอ้พวกต่อและเฮียอะไรไม่รู้กูของ